กลับมาคืนชีพอีกครั้งกับภูเก็ต FC
The Islanders.
ความตื่นเต้นพลังในศรัทธาและประวัติศาสตร์หน้าใหม่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน 2012 ภูเก็ต FC ปะทะศรีราชาซูซูกิ FC ในวันอาทิตย์ที่ 30 กันยายนนี้ สดจากสนามสุรกุล จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป และสามารถรับชมเทปบันทึกการแข่งขันได้ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่องไอเดียทีวีทีวีหมายเลข 8 ร่วมสนับสนุนการแข่งขันโดย